นี่พวงภาคอีสานนะคะขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ แม่อาริยาเป็นตัวแทนมอบนะคะ
ไปแล้วแม่ บิดมอไซค์มา ขอบคุณครับ โอเค คุณยายจ๋า ถึงขอบคุณครับ จับมือด้วยจับมือด้วย
คุณยายเขานั่งวีลแชร์อยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
ร้อนใจหรือร้อนรนหรือยังไง
ขอบคุณครับ อ๋ออยู่ที่กรุงเทพ นะ จ้า
น้องน่ารักน้องน่ารัก
อ่ะ ต่อเลยฮะ รู้จักไหมเนี่ย เดี๋ยวมาคุยกันข้างหน้าหน่อยดีกว่า แป๊บนึงรอก่อนจบเพลงนี้มาคุยกันหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่
กุหลาบพี่น้ำมนต์นะคะผีเสื้อแม่ทองพรผีเสื้อแม่พยอมนะคะเดี๋ยวขึ้นให้นะ
ขอบคุณครับ
แม่ดอยแม่ดอยแม่ดอย
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่แม่ดอย แม่หายานแม่ฝากมอบกันด้วยอ่ะ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยให้ก็ได้เดี๋ยวน้องเดินมาค่อยให้
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบก็ว่ารักว่าชอบเธอมากแล้วนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาแล้วทราบความหมาย
แม่บุญรอด200 ค่ะขอบคุณนะคะ
จะทำยังไง ให้เธอ เข้าใจ ฉันเลย อาจ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นไม่มีแววรักเปิดเผยหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็นไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่ เฉยความดีลูกเธอเสมอยังเคยโทร น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรับฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายหา บ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจานตะโกนก้องร้องขาดจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ 2 ล้านข้างหน้าเนี่ยเหมือนรู้สึกเก็บกดยังไงชอบกล ปลดปล่อยเต็มที่
แม่วันธนี300ค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูนะจอดูนะให้นี่ปวดหัวหมดแล้วเนี่ย พี่ดูจอให้หน่อย หนูปวดหัวหมดแล้วเนี่ย
จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเลย หน้าตาก็เห็น และหุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่ เฉยทำดีลูกเธอเสมอยังเคยที่โอย
ให้น้องออกหน่อยนะคะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมมายอมให้ประจานตะโกนก้องร้องผ่านจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
แม่แววจ๋าวันนี้หนูไม่ได้เอากุหลาบมาแม่ ลืมถุงกุหลาบแม่ แม่แววหนูไม่มีกุหลาบให้หนูเอาลงผ้าข้าวต้ม